สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ต๊อบก็พิเศษอีกแล้ว ได้ผลิตภัณฑ์มาชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอาหารเสริม เป็นอาหารละกันไม่ใช่ยา นั่นก็คือเป็นนมผงเพิ่มความสูงค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มีนมที่แบบว่านมอัดเม็ดที่เพิ่มความสูงอะคือขายเยอะมาก แต่ว่าตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลย แล้วก็ยี่ห้อเขาชื่อว่า ausway นะคะ ausway Premium Colostrum Milk Powder คำว่า Colostrum เนี่ยก็คือเป็นน้ำนมเหลืองนั่นเอง เป็นน้ำนมแบบแรกคลอดอะค่ะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้ำนมเหลืองเนี่ยจะมีความเข้มข้น แล้วก็มีประโยชน์มากกว่าน้ำนมธรรมดา ประโยชน์ของมันหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง สร้างภูมิต้านทานให้เรา ใช่ไหมคะ อย่างเวลาเด็กเนี่ยแรกคลอดเขาก็จะต้อง คือจำเป็นเลยล่ะว่าจะต้องทานรับประทานนมจากแม่เลยล่ะ แล้วก็ สอง เพิ่มความสูง เพิ่มความสูง เพราะว่ามีกรดอะมิโนที่เยอะกว่านมปกตินะคะ สร้างโกรทฮอร์โมน ก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เราเจริญเติบโต แล้วก็อยากจะบอกว่าหลายคนเนี่ย ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทานได้เฉพาะเด็กหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันก็คือ ผู้ใหญ่เนี่ยที่โตแล้วเนี่ย ก็คือเขาก็จะไม่สูงละใช่ไหมคะ เพราะว่าเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว อ่า ประมาณ แปด ขวบถึง ยี่สิบห้า ปี อ่ะ ให้มากสุด ยี่สิบห้า เลยละกัน ที่ทำให้ยังสูงอยู่ใช่ไหมคะ แต่สำหรับวัยผู้ใหญ่อะจำเป็นต้องทานด้วยนะ เพราะว่าวัยทำงานเนี่ยก็คือเขาทำงานหนักใช่ไหมคะ การรับประทานอาหารเนี่ยก็คือขาดสารอาหาร รับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ ขาดสารอาหารขาดโปรตีน การรับประทานไอตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้าง ทั้งกระดูก ทั้งฟัน แล้วก็ภูมิต้านทาน แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อจากโรคต่างๆด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ย คนที่เป็นภูมิแพ้อะ คือแบบแนะนำเลยอะ ต้องทานนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ เป็น softgel อย่างที่รู้กันว่า softgel เนี่ยจะดูดซึมได้เร็วกว่าเม็ดธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คล้ายๆกัน แต่ว่า เขาจะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน แล้วก็จะไม่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ เกิดหินปูน มีแคลเซียมอยู่ เก้าร้อย มิลลิกรัมด้วยกัน ที่จริงอะตัวเนี้ยทานตัวเดียวก็ได้นะ ทานตอนเช้าก่อนอาหาร หนึ่ง เม็ด แล้วก็ทานตอนเย็น หนึ่ง เม็ด แต่ว่าถ้าจะให้ได้ผลนะคะ ทาน สอง ตัวควบคู่กันไปเลย ก็คือทานอันนี้ตอนเช้าเป็น softgel แล้วก็ ทานอันนี้ก่อนนอน โดย คือที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือว่าถ้าเราทานนมอ่ะมันเคลือบกระเพาะใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราไปทานวิตามินทานอะไรอีกเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ผลใช่ไหมก็คือทาน วิธีชงวันนี้จะมาสอนวิธีชงเลยละกัน เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ คือแบบเหมือนนมผงปกติเลยอะค่ะก็คือสามช้อนนะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ให้รับประทาน โดยการผสมกับน้ำอุ่น แต่ต๊อบอะจะผสมกับน้ำอุณหภูมิห้องละกัน คือเหมือนทานนมผงปกติอะค่ะทานง่ายแล้วก็ ทานตอนกลางคืนด้วยเนี่ยทำให้แบบ หลับสบาย อร่อยอะ อร่อยจริงๆ ให้ประโยชน์เยอะด้วยยังไงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอย่าพลาดเลยนะเพราะว่า มันมีประโยชน์จริงๆค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ต๊อบขอตัวไป ทานนมให้หมดก่อนละกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ เดี๋ยวต๊อบจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ว่าซื้อที่ไหนหรือว่าอะไรยังไง ลองไปศึกษาใน Google ก่อนก็ได้นะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย